สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้โบราเล่นชิลก็มาสุ่มเล่น rank Master สองดาวนะคะ ที่ map นิคมรกร้าง ต้นเกมก็วิ่งฟาร์มสไตล์เดิม ถ้าไม่มีตัวนะ ก็วิ่งฟาร์มเต็มดูฟาร์มนานมากยังไม่ได้ปืนเลยอะถ้าเจอศัตรูมาคือตุยค่ะ วิ่งฟาร์มนานมาก ตอนนี้ไม่ ตอนนี้ก็ตัดมาแล้วคือฟาร์มนานมาก ก็ได้ปืนเท่าที่เห็นแล้วแหละตอนนี้ แล้วเพื่อนก็ล้มไป แล้วก็ชุบแปดร้อยให้เพื่อนได้เกิดมา ตอนนี้ก็มาเปิดกล่อง ตอนนี้ก็ตัดภาพมาที่มาอยู่บนตู้นี้นะ ช่วยเพื่อนยิง ใจไปแอบยิงเอา damage <laughs> ตอนนี้มันมีตัวรู้สึกไม่ปลอดภัยแล้วเนี่ย เพื่อนโดนยิงตุยว่าจะไปดึงยังไม่ทันจะไปเลยมันซ้ำก่อน นี่ก็พันยา ก็ไม่รู้ว่ามันมีกี่ตัวนะ คิดว่ามีตัวเดียวไง เออมันมีตัวเดียว มันมีตัวลงใหม่ด้วยไงโดนลุมเลย ไอตัวนี้มันลงใหม่มัน แล้วก็เพื่อนก็ชุบมาก็ได้เกิดนะคะ ตัวนี้เกิดมาแล้วก็ตัดภาพมาที่แบบอันนี้ปรับความเร็วในในอะไรนะย้อนหลังเลยอะ นี่ก็วิ่งเตะเหรียญชุบเพื่อน คืออัดคลิปแล้วก็ตัดแล้วก็ปรับความเร็วต้องพากต้องพากตามเนี่ย ตอนนี้วงมันแรงมากเลยเพราะว่าจะขับรถ จะไปเจอไอตัวขับรถไอตัวนี้มันจะขับรถชนแน่นอนเลย <laughs> มันจะขับรถชนแต่มันขับชนไม่ได้โดนยิงตุยก่อน ฉันก็ขับรถมาชุบเพื่อนที่นี่ มาหมุน โอ้โห ฉันก็ซิ่งรถ ซิ่งรถเจอศัตรูซิ่งรถข้างหน้าเลยนะ ตอนนี้ก็เป็นความเร็วที่คูณแปดอะ เมื่อกี้ เมื่อกี้ก็เข้าไปชุบเพื่อนนั่นแหละ แต่ไม่รู้ คลิปมันตัด <laughs> ตอนนี้ก็มันยิงตัวมันจะเข้าวง แต่ก็ยิงไม่ตุยหรอก เพื่อนก็ล้มไปแล้ว เหรียญก็ไม่พอ ก็วิ่งแอบแอบกว่าจะเจอศัตรู ตอนนี้รู้สึกว่ามันจะมีศัตรูอยู่บนบ้านหลังนี้นะ ได้ยินมันมันเห็นแวบๆแวบหนึ่งอะ ตอนแรกก็คิดว่าไม่มี แต่ไม่ได้ยินเสียง พอมาอยู่ใกล้บ้านนี้ก็ได้ยินเสียง ตอนนี้เหลือฉันคนเดียวแล้วอะ คือแบบใจสั่นมาก ตอนนี้ เหลือคนเดียว ไม่รู้จะเป็นหรือจะอยู่ เอ้ยหรือจะเป็นหรือจะตุย ตั้งระเบิดไว้กลัวศัตรูมา ตัวนี้ศัตรูก็ยิงกันเห็นศัตรูอยู่ตรงนั้น เนี่ย มองศัตรูไม่เห็นนะ ตอนที่เล่นนะ มองศัตรูไม่เห็น แต่เห็นจุดแดงๆแล้วก็มองหาเนี่ย ที่ไหนได้มันอยู่ตรงนี้นี่
Triple kill.
มองตั้งหาตั้งนานหาไม่เจอ เอ้ย ตัวนี้ลงใหม่ตกใจหมดเลย <laughs> ตกใจจริง ไอเหลือคนเดียวด้วย ตัวนี้ลงใหม่มันยิงฉันกับตุย ตัวนี้โยนรถ โยนทำไมไม่รู้ เป็นกำบังไง โยนเป็นกำบัง นั้นไปกดผิดไปไปนั่งรถเฉย ตอนนี้เหลือหนึ่งหนึ่งนะคนดูเป็นไปได้มากเลย ไม่อยากจะเชื่อ ตอนนี้ ว่าจะไม่รอดแล้ว เหลือคนเดียว ไม่ค่อยชอบเลยหนึ่งหนึ่ง ตอนนี้มีอะไรก็โยนใส่กันให้หมดนะคะ กำลังจะโยนตกใจมาเลย ตอนนี้ได้ Booyah เฉยอ่ะ เอาตาเนี้ย <laughs> ก็งงเลย